ยูฮู กิ้ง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  ยูฮูยูฮูโอเคสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับไหว้สาไหว้สากันก่อนนะจ๊ะโอ้ยวันนี้ สีแม็กถูกใจจังเลยป้าเล็กให้มาแหมสีส้มเลยนะเนี่ย นะเสื้อก็เขียวแม็กก็ส้ม <laughs> ยิ้วโอ้ยกูนะ นี่เป็นไง วันนี้ลุคใหม่ทรงผมใหม่ทรงผมใหม่ แซบนะเนี่ยแซบแซบนะ สวัสดีจ้าสวัสดีไหว้สานะจ้าไหว้สาจ้า เข้ามาแล้วจะ10คนดูฮิว ไหว้สาลูกไหว้สาเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนนะไหว้สาเลยหรือเปล่าจ้าเอา20คนดู40คนดูจ้า สวัสดีสวัสดีลูกๆทุกคนสวัสดีนะครับ แฟนคลับ FC อาจารย์โอทุกคนสวัสดีคณาจารย์ผู้บริหารทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไหว้สาจ้าเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าไหว้สานะจ๊ะโอ้ยไหว้สาลูกไหว้สา เอาใครพิมพ์เข้ามาแล้วไหว้สานะเสียงอาจารย์โอชัดเจนไหมไหว้สาทุกคนจ้า เป็นไง ห่างหายหน้าหายตาไปนานเลยร้องเพลงลำโทนกันถึงไหนแล้วพวกเราน่ะ <laughs> งานเริ่มเข้ากันแล้วนะเดี๋ยวถอดแมสออกก่อนวะ แหมหน้าทั้งใสนะเนี่ยเนาะ แหมใสนะเนี่ยเนาะงดงามตามธรรมชาติสวัสดีจ้าไหว้สาจ้าไหว้สาทุกคน <laughs> คำทักทายใหม่ต้องไหว้สานะจ้าไหว้สานะจ้าเอาลูกๆจ๋าอุ้ยดีงามค่ะ เสียงครูเสียงดังฟังชัดดีไหมจ้าลูกต้องใช้แท่งทองไหมต้องเบิกแท่งทองมาใช้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อิ้วนะครับไม่ต้องใช้นะแท่งทองหรือฉากหลังเป็นไงวะวันนี้วันพุธใช่ไหมล่ะวันนี้วันพุธวันพุธต้องสีเขียว <laughs> เหมือนผีตานีเหมือนกันนะเนี่ยเนาะนะเหมือนพลายตานีนะเนี่ยเป็นไงทรงผมครูแซ่บไหมลูกทรงผมแซ่บไหมนะ สะบัดต่อไม่รอเลยนะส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 ะ <laughs> โอ้ยทรงผมจะแซ่บนะเนี่ยนะโหเซ็ตตั้งนานนะเนี่ยนะกว่าจะได้นะ โอ้ยตายแล้วกูนะทรงผมฉันแซ่บเนี่ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทรงเกาหลีเนี่ยทรงเกาหลี ทรงเกาหลีเขากำลังฮิตกันเขาเรียกอะไรทรงอะไรก็ไม่รู้ แหมเซ็ตมาเต็มที่เลยแน่สั่งทรงเกาหลีมาเลยเนี่ย <laughs> ฉันแซ่บนะเนี่ยนะโอ้โหสไตล์เกาหลี โอ้ยใส่แว่นซะหน่อยนะกรองแสงไหว้สาจ้าอาเสียงอาจารย์โอ้กิมสีดังฟังชัดไหมลูก เสียงดังฟังชัดอาจารย์ไปทำอะไรมาคะหรอทรงผมใหม่ค่ะสั่งมาจากเกาหลีเลยนะคะเนี่ยช่างมาจากเกาหลี <laughs> อุ้ยเธอเอ้ยแก้มออกแล้วนี่โหนกแก้มออกแล้วตายฉันกินทุเรียนทิ้งเป็นลูกๆอ่ะ ทุเรียนใต้กินทุเรียนเสร็จปุ๊บแกะมังคุดกินเป็น 2-3-4 กิโล <laughs> มัน4 โล 100กินแม่งหมดเลยเอาไหว้สาเจ้าไหว้สาสวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยนะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และก็คณะครุศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ทั้งภาคปกติและภาคกสบพนะครับโอเคครับอาจารย์โอกิมศรีนะครับอาจารย์ณัฐวุฒิเชื้อชวดนะครับสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์อยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ตึก3ห้อง323จ้า323หรือ322นี่แหละ <laughs> จำไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยได้เข้าไปนะช่วงนี้โควิดนะคะคุณหล่อขึ้นไหมคะลูกขาคุณหล่อขึ้นไหมคะลูกทรงผมเป็นไงคะโอเคนะคะโอเคนะคะ <laughs> อุ้ยกูมันก็เครียดเหมือนกันนะพวกเธอนะจะบอกให้รู้นะครับ18บวกโลกสวยนะไม่ต้องมาชมอาจารย์โอ้นะสวัสดีผู้บริหารด้วยนะครับคณาจารย์และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเฮ้ยเบิ้ล <laughs> ไม่ฉันจะเข้ามาก่อนฉันที่ฉันเข้ามาก่อนครึ่งชั่วโมงเนี่ยฉันจะมาพูดคุยก่อนไงความจริงฉันนัดทุกเธออะประมาณ บ่ายโมงครึ่ง แต่ก่อนครึ่งชั่วโมงเนี่ยฉันจะต้องมีเรื่องเมาส์มอยไงมันเป็นเรื่องส่วนตัวฉันแล้วก็อยากจะให้คนอื่นรู้ไงขอสักครึ่งชั่วโมงก่อน <laughs> มันจะมีสอนไปนะครับสนุกไปสไตล์อาจารย์โอ้นะความรู้คู่ความฮาแล้ววันนี้เดี๋ยวจะสอนไปด่าไปสไตล์อาจารย์โอ้ด้วย <laughs> ว่ากันไปฉันไม่ใช่คนหยาบคายนะแต่บางทีของขึ้นไม่ได้นะถ้าของขึ้นนี่ฉันก็ต้องเอาเหมือนกันแหละ <laughs> สวัสดีสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผู้บริหารคณาจารย์นะครับท่านผู้ชมทางบ้านและก็นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ชั้นปีที่1และปีที่2นะครับทั้งภาคปกติและภาคกสบปทุกคนสวัสดีครับอาจารย์โอไม่ได้เข้ามาเจอกันนานเลยสวัสดีจ้าคุณวศิน2 สัปดาห์นี้นักศึกษาเขาทำกิจกรรมอัดคลิปลำโทนกันต้องให้เวลาเขานะครับแล้วก็จะสอนมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับอะไรแบบนี้นะครับก็ติดตามงานนิดนึง เคยเห็นอาจารย์ของขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> ที่ไหนวะตลาดนัดหรือเปล่าล่าสุดเนี่ยฉันไปขึ้นมาที่นี่เลยนะไอตลาดค่ายจิรประวัติอะ <laughs> มองกันทั้งตลาดเลยนะทรงนี้อาจารย์เหมือนกองยูเลย <laughs> กองยูกองยูกองยูทรงกึก ขอให้มีความสุขกับการสอนนะครับอุ้ยอาจารย์สวัสดีครับท่านคณบดีรองศาสตราจารย์ดร.สุชาติแสงทองสวัสดีครับอาจารย์ครับโอเคสวัสดีทุกท่านนะครับเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะเพราะว่าช่วงประมาณ 6 ถึง 7 8 สัปดาห์แรกเนี่ยเรายังเต็มไปด้วยเกี่ยวกับในเรื่องของภาคทฤษฎีนะครับส่วนต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของนักศึกษาเริ่มทำกิจกรรมกันแล้วนะครับและเดี๋ยวผมจะมาตามงานเป็นระยะระยะย่านมัสซีค่ะรุ่น56 ตายจริงคิดว่าล่าสุดดิฉันไปบอมลงอ่ะสอหอเอาฉันไม่อยู่นะ <laughs> ยายเจพิษบูทหารยังเอาฉันไม่อยู่เลย ฉันขึ้นมาเลยฉันรู้จักกับไอ้จ่าประชาสัมพันธ์ด้วยนะคุณจ่าจะเรียกไอ้ไม่ได้ขอโทษนะคุณจ่าประชาสัมพันธ์นะรู้จักกันมา10 ปีตั้งแต่ฉันสมัยเรียนเขาเรียกเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะครับจ่าบอกโอ้ยจารย์อ้อใจเย็นใจเย็นฉันของขึ้นนะไม่ได้เลยนะ <laughs> ยี่ว่ากันไปนะเธอ ก็ใครมันอยากไปขึ้นเราถ้ามันไม่มีเหตุมันจะไปขึ้นหรือใช่ไหมล่ะก็ว่ากันไปนะครับ โอเคสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีไหว้สาไหว้สาทุกคนเลยนะโอ้ทรงผมนี่นะเหมือนกงยูเลยนะ <laughs> กงยูภาคสมบูรณ์แบบจะไม่ให้อ้วนไงกินทุเรียนนะเป็นลูกๆกับเธอฉันไม่นับเป็นโลนะฉันชอบใจลูกไหนฉันสั่งลูกนั้นเลยแล้วฉันเลือกเป็นด้วยได้กรอบนอกนุ่มในฉันเลือกเป็นนะเจ้าของร้านไม่ต้องมาเลือกให้ฉันฉันเลือกเป็นนะกินเสร็จปุ๊บกินทุเรียนเสร็จปุ๊บก็ตามมาด้วยมังคุดเลย <laughs> สวัสดีอันเนี้ยเข้าสอนก่อนครึ่งชั่วโมงก็จะได้มาเมาส์มอยแบบนี้ไงแต่นักศึกษาบ่ายโมงครึ่งเพราะบ่ายโมงครึ่งเนี่ยเราต้องเริ่มเข้าสอนของเขาแล้วนะเอาไหว้สาไหว้สามหาเทวีกิมศรีขอรับอาจารย์วสินทร์คล้ายแก้วนะครับน้องสินของเราโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูคอมเมนต์เนี่ยนะ <laughs> แท็บเล็ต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 นะครับอ๋อฉันออกหนึ่งซิงเกิล คือ
แต่ฉันบ่ให้ฮัก
มันมีนี่ด้วยนะเออดีนะฉันต้องทันสมัยนะเดี๋ยวนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะโอ้โหพวกเธอก็แซบกันเหลือเกิน โอ้โห นะ ว่ากันไปนะพ่อแม่พี่น้องเนี่ย หากเธอหูแห้วเธอดูเลือกดูบอ
เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าไหว้สานะจ๊ะ
ฮิ วเนี่ยเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์แล้วนะไม่ใช่ดูอะไรนะดูคอมเมนต์แต่ได้อ่านคอมเมนต์นะมันเยอะไงเนี่ยไงมันอ่านได้นะเอาไหว้สาจ้าไหว้สาไหว้สาอย่าเพิ่งเช็คชื่อนะฉันเช็คตอนท้ายตอนเช็คตอนนี้ฉันไม่อ่านล็อกนะฉันเช็คตอนท้ายทีเดียวขนลุกไม่หยุด <laughs> ฮิวอ่ะฉันพูดได้นะฉันสอนได้เป็น 2-3 ชั่วโมงนะเธอจะบอกให้รู้ฉันพูดไม่หยุดเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นฉันต้องให้พวกเธอพูดบ้างไงอัดคลิปกันเนี่ยนะโอเคโอเคสวัสดีอาจารย์โอ้ค่ะปังปังจ้าโอเค inner มาเต็มเลยเฮ้ยจ้าโอเคนะฮะ เฮ้ยบินอะไรเนี่ยนะฉันชื่อบุษบาโอ้สอนสนุกขอบคุณลูกโชคอยากจะให้มาร้องลิเกฟังมั่งอะสิเนี่ยนะครับโอเคนะก่อนถึงบ่ายโมงครึ่งเราก็เมาส์มอยกันไปก่อนนะครับ ยายฝากบอกคิดถึงจ้า <laughs> นี่ถ้าคิดถึงนะไปที่ช่อง YouTube นะครับและพิมพ์คำว่าห้องเรียนภูมิดิจิทัลนะครับห้องเรียนภูมิดิจิทัลเปิดคลิปดูย้อนหลังได้เลยนะครับโอเคนะครับแมทมงคลจีนเขียวนะเขาโหลดเอาไว้ให้ครูทำเป็นคลิปเลย30 จะ 40 คลิปได้แล้วนะครับห้องเรียนภูมิดิจิทัลนะครับที่ช่อง YouTube นะลูกนะบุษบาจ๋า โอเค นะครับนะเดี๋ยวดูโพยนิดนึง <laughs> หัวข้อที่จะมาพูดกันนะวันนี้สนทนากันก่อนนะ สนทนากันก่อนเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองนะครับช่วงโควิดแล้วก็วันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะก็ไปแจกทานกันนะครับร่วมกับทีมเปลี่ยนนะครับแล้วก็ ชาวตำบลนะพวกอบต.นะทั้ง10 หมู่นะครับนำโดยพินิจนะครับโอบอ้อมปาเล็กของเรานะครับแล้วก็ดร.พัฒพรโอบอ้อมและทีมเปลี่ยนทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็มีเขาชื่ออะไรล่ะ คุณเต่านะครับและอื่นๆอีกมากมายเลยร่วมด้วยช่วยกันนะครับครูก็บริจาคไป1,000เนาะปรากฏว่า ประชาชนนะครับชาวนครสวรรค์ตกเนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็มารับนะครับ ของที่โรงทานมารับอาหารที่โรงทานเป็นจำนวนมากเลยนะครับวันนั้นอัศจรรย์มากนะพระอาทิตย์ทรงกฎนะครับในวันแม่ที่ผ่านมาในวันที่12 สิงหาในวันที่12 สิงหานะครับ2564 เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎเป็นที่น่าอัศจรรย์และทรงกฎนานด้วยนะเธอนะครับอะไรเงี้ยก็บ่งบอกถึงพระบารมีใครจะอ้างว่าหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกลูกนะเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นคงในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับโอ้ดูแท็บเล็ตก่อนนะโอเคจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เรายังมีเวลาอีก20 นาทีนะครับ เกี่ยวกับหลายๆหัวข้อนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยนอกจากเขตบ้านการเมืองแล้วก็เรื่องโควิดแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งหัวข้อก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของตัวอย่างที่ครูส่งไปนะครับการทำคลิปลงภาคสนามนะครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลนะครับ primary source นะครับแล้วก็ secondary source อะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งที่ลงตัวอย่างไปก็เป็น primary source นะครับก็เป็นข้อมูลปฐมภูมินะเบื้องต้นนะครับแบบนี้นะครับที่เกี่ยวกับในเรื่องของมีดนะครับก็มีการซักถามมีการพูดคุยกันนะครับก็เป็นตัวอย่างให้นักศึกษานะครับนำไปใช้นะครับแล้วก็นำไปเลือกนะครับแล้วก็หยิบประเด็นต่างๆนำมาเขียนบทความทางคติชนวิทยานะครับนะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจะคุยเรื่องสอบกลางภาคนะครับสอบกลางภาคของเราก็คือช่วงนี้จะเป็นเทศกาลสอบกลางภาคแล้วนะแล้วก็เหลืออีกหนึ่งหัวข้อก็คือเต้นกำรำเคียวทั้ง2รายวิชาเลยลูกทั้งรายวิชาภูมิปัญญาจากภาษาและวรรณกรรมท้องถิ่นนครสวรรค์นะครับแล้วก็รายวิชาคติชนวิทยาแล้วก็คติชนวิทยาสำหรับครูภาษาไทยนะครับก็ครูก็จะบรรยายไปอีกหนึ่งหัวข้อนั่นก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของเต้นกำรำเคียวเต้นกำรำเคียวนะครับเต้นกำรำเคียวนะครับส่วนของภาคสสบเนี่ยนะครับสสบเขาจะสอบเกี่ยวกับในเรื่องของเต้นกำรำเคียวแล้วเขาก็ไม่ต้องส่งคลิปแล้วนะครับ นักศึกษาคบนี่ยังต้องส่งอยู่นะครับคลิปเต้นกำลำเคียวเดี๋ยวครูจะต่อให้นะครับเป็นเต้นกำลำเคียวแต่เป็นของทำนองของกรมศิลปากรนะครับจะร้องง่ายนิดหนึ่งนะครับโอเค เป็นไงบ้างล่ะลูกๆสบายดีไหมจ๊ะโอเค <laughs> เสียงครูยังดังฟังชัดอยู่นะโอเคเราคิดถึงกันเรารักคิดถึงกันนะเอาวันแม่ที่ผ่านมานะครับเป็นวันคล้ายวันประสูติของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะหรือพระพันวษายิกาเจ้าท่านก็ยังทรงมีชีวิตอยู่นะครับแต่ก็ด้วยความที่ท่านนะครับ ตอนนี้ก็รักษาสุขภาพอยู่นะครับอะไรเงี้ยคุณงามความดีของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับป่าและน้ำนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของโขนพระราชทานนะครับหรือศูนย์ศิลปาชีพบางไทรและหลายโครงการเนี่ยนะครับพระองค์ท่านเนี่ยทำตัวเหมือนกับ เป็นแม่ของแผ่นดินสยามของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย แผ่นดินไทยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาด้วยมีกษัตริย์ที่ดีๆมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในหลวงรัชกาลที่10ของเราเนี่ยนะครับท่านก็มีพระราชดำท่านพูดภาษาชาวบ้านก็คือท่านพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ท่านก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองต่างๆนานานะครับ สนับสนุนเกี่ยวกับในเรื่องของโควิดแล้วก็ทุนการศึกษามากมายนะครับเรามีทุนการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ลงไปอ่ะสำหรับปีที่1เป็นทุนรัชกาลที่10นะลูกนะก็ติดตามกันอะไรประมาณนี้แล้วก็เวลาเสพข่าวเสพสื่ออะไรเราต้องมีวิจารณญาณเราไม่ว่ากันเราไม่บูลลี่กันเราไม่ว่าคนนั้นเป็นสลิ่มเราไม่ว่าคนนี้เป็นวัวแดงควายแดงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนักศึกษาต้องใจเย็นแล้วก็มีวิจารณญาณนะครับและยิ่งในช่วงโควิดนะครับในช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยเธอไม่เป็นโควิดเนี่ยถือว่าเป็นบุญกุศลแล้วนะ ใช่ไหมจ๊ะถ้าใช่กดหัวใจรัวๆเลยจ้ะ นะใช่ไหมลูกตื่นเช้ามาเธอไม่เป็นโควิดเนี่ยถือว่าเป็นมหาศาลแล้วเป็นบุญเป็นกุศลเป็นโชคดีอย่างมหาศาลแล้วนะครับนะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะ อย่าเพิ่งไปหวังเกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับตื่นเช้ามาไม่เป็นโควิดมีตังติดกระเป๋ามีเงินซื้อข้าวกินมีข้าวกินช่วงเนี้ย นะครับถือว่าโอเคและสุขภาพแข็งแรงอีกอย่างหนึ่งนะครับพยายามทำตัวให้แข็งแรงนะครับกินอาหารให้เป็นยาเราอย่าไปกินยาเป็นอาหารนะบางคนบอกโอ๊ยกลัวโควิดกินฟ้าทลายโจรกูกินฟ้าทลายโจรหลังอาหาร3เวลาไม่ถูกต้องเป็นการกินไม่ถูกต้องการทำอะไรต้องมีความรู้มีความเข้าใจนะครับ ฟ้าทลายโจรนี่ถ้ากินมากๆไปก็ตับไงตับไตทำงานหนักไม่ได้เหมือนกันกินเฉพาะเมื่อมีอาการแล้วก็ครูก็จะปลูกฟ้าทลายโจรสดเอาไว้ด้วยนะครับช่วงไหนที่มีความรู้สึกว่าเจ็บคอระคายคอก็จะเด็ดใบ2ใบ3ใบอะไรเงี้ยแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวกลืนนะครับและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจะติดน้ำผึ้งเอาไว้น้ำผึ้งแท้แล้วก็ผสมกับมะนาวน้ำผึ้งผสมมะนาวแล้วก็เกลือใส่ไปด้วยเกลือก็จะช่วยฆ่าเชื้อนะครับตื่นเช้ามานะครับถ้าวันไหนลิสตอรีนหมดน้ำยาบ้วนปากหมดนะครูก็จะใช้น้ำเกลือในกลั้วปากโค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 กแล้วก็บ้วนออกมาหลายๆครั้งนะครับน้ำเกลือในกลั้วปากโคกโคกโคกบ้วนออกมาหลายๆครั้งแล้วก็เสมหะนะครับรวมไปถึง น้ำมูกใสๆตอนเช้าเนี่ยก็พยายามที่จะทำไมครับสั่งออกให้หมดสั่งออกให้หมดห้ามกลืนนะครับห้ามกลืนสั่งออกให้หมดบ้วนทิ้งให้หมดแล้วก็พยายามทำให้ร่างกายเช็คเราเช็คตัวเองว่าธาตุทั้ง4ดินน้ำไฟลมสมบูรณ์ไหมนะครับแบบนี้นะครับเหงื่อออกยิ่งออกยิ่งดีนะครับเหงื่อออกก็คือระบบการเผาผลาญแล้วก็การระบายความร้อนแล้วก็ขับสารพิษในร่างกายเนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะมาพูดคุยวันนี้ก็คือ วัดเทพนิมิตโคสิตารามนะครับที่อาจารย์โอไปทำบุญบ่อยๆนะครับอยู่ตรงบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าที่เราจะไปจ่ายไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับสวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดีไหว้สาทุกคนเลยนะครับก็ท่านเจ้าอาวาสนะจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับท่านมีเมตตานะครับท่านมีเมตตาบารมีนะครับต้มสมุนไพรหม้อใหญ่ๆเลยอาจารย์โอ้ก็ไปกินมา3แก้วนะครับปรากฏว่าชุ่มคอมากเลยสมุนไพรของท่านที่ต้มนะครับท่านก็จะมีหนึ่งจะมีขิงนะครับมีขิงท่านต้มหม้อเบอร์60เลยนะญาติโยมจะกินเท่าไหร่ก็ได้อาจารย์โอ้ทำบุญไปด้วยอ่ะฝากซื้อสมุนไพรด้วยต้มด้วยนะครับพระเดชพระคุณเจ้า <laughs> พระเจ้าพระคุณนะครับทำบุญไป200นะครับกินไป3แก้วเสีย200นะครับทำบุญไป200ปรากฏว่ากินแล้วขับเหงื่อมากเลยนะครับก็มีขิงแก่ๆเลยมีกระชายนะครับมีหัวหอมแดงมีขิงมีกระชายมีหัวหอมแดงแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับแล้วก็น้ำผึ้ง6อย่างต้มรวมกันเข้าไปแล้วก็เคี่ยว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 ปรากฏว่ามันหอมมากเลยนะครับแล้วก็ดื่มไปเนี่ยนะครับ บัวลอยน้ำขิงเอยนะครับเต้าหวยเต้าถึงอะไรเนี่ยอายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อยู่ๆนะอาจารย์โอก็ร้อนขึ้นมาจนถึงหน้าเลยนะครับรู้สึกการไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้นนะครับฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยร้อนเผาๆแล้วก็เหงื่อก็ขับออกมาทั้งที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า โยมอาจารย์ก็ดื่มให้ได้3แก้วสิอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านบอกว่าท่านทำเนี่ยก็เหมือนกับบริกรรมคาถาไปด้วยนะโยมก็เสกไปด้วย <laughs> นะครับก็ดื่มไปแล้วก็รู้สึกดีนะครับท่านบอกว่าอาจารย์ณัฐวุฒิระวังไขมันระวังไขมันนะครับ วันพระทิ้งก็มาดื่มทิ้ง3แก้วกันแล้วกันอาจารย์ให้3แก้วเนี่ยจะคุม1สัปดาห์ต่อไปนี้อาจารย์โอก็มีหน้าที่ทำบุญไปด้วยพร้อมที่จะไปดื่มน้ำสมุนไพรนะครับจากวัดเทพนิมิตโคสิตารามที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสทำไว้ท่านต้มเป็นหม้อๆเลยนะและพระลูกวัดอ่ะพระเอ๋ยเณรเอ๋ยวัดนั้นที่ทำไมอาจารย์โอเลือกไปทำบุญวัดนั้นล่ะทำบุญวัดไหนก็ได้เหมือนกันหรออะไรประมาณนั้นอาจารย์โอสะดวกไปทำบุญที่นั่นเพราะว่าถือท่านเป็นไม่ได้หมายความว่าที่อื่นไม่ได้เป็นเนื้อนาบุญนะแต่ที่นั่นอาจารย์โอเล็งเห็นแล้วว่าพระท่านปฏิบัติพระกรรมฐานนะหลายๆรูปปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่นะครับแล้วก็เป็นพระโดยส่วนใหญ่จะเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับแบบนี้นะครับท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ชาวเขานะครับนำชาวเขามาพักมาอยู่แล้วก็มาเรียนกันนะครับวัดเทพนิมิตโคสิตารามบนยอดเขานะครับก็จะมีพระปางเปิดโลกแล้วก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะน่ากราบไหว้แล้วก็มีพลังนะครับมีพลังมากมายเอาไหว้สาเจ้าไหว้สาไหว้สาเจ้าอรยา อาจารย์โอเข้าก่อนนะครับขอเข้าก่อนครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้พูดคุยแบบนี้ไงนะครับยอดโควิดของเราตอนนี้9ทั้งประเทศนะ900,000กว่าแล้วนะครับจำตัวเลขไม่ได้แต่เช็คตลอดเลย900,000กว่าไว้ติดนะครับวันหนึ่ง20,000กว่า20,000กว่าเพราะฉะนั้นนะครับไอเชื้อเดลต้านี่อันตรายมากเลยกรุงเทพนี่นะครับสังเกตเดี๋ยวว่าชุดหมอเขาจะรัดกุมมากเลยนะคุมเพราะฉะนั้นแค่ใส่แมสล้างมือก็ยังอันตรายแล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ในอำเภอเมืองเนี่ยนะครับแถวๆตรงข้ามซอยนกกระเต็นที่ตีนเขากบนะครับตีนเขากบที่เขาเป็นที่อยู่ชุมชนแออัดตรงป่าช้าจีนนะตรงโรงเกลือนะจะติดกัน 20-30 คนต้องระวังเอาไว้นะครับ ต้องช่วยกันระวังเอาไว้นะครับของเราก็คือถือว่ายังมีเชื้ออยู่ในเขตอำเภอเมืองทางนครสวรรค์ตกคุมได้นะครับทางตำบลเนี่ยตำบลนครสวรรค์ตกยังควบคุมได้นะครับแต่ล่าสุดก็คือมีอนามัยไปช่วยแพทย์สนามของหมู่7นะครับแพทย์สนามก็คือไปช่วยแพทย์สนามที่ของนครสวรรค์นี่แหละรู้สึกจะเขาเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับปรากฏว่าไปรับเชื้อมาเห็นไหมครับเชื้อมันรุนแรงมากนะครับไม่ใช่แค่ใส่แมสล้างมือเพราะของมันไม่มองไม่เห็นแล้วก็ไอของเดลต้านี่มีความเฉลียวฉลาดมากมันอาจจะติดมาเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับมันมีเป็นเชื้อไวรัสที่เฉลียวฉลาดเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังมากนะครับอย่างจีนเห็นไหมครับอู่ฮั่นเนี่ยนะครับเขาสั่ง ที่เรียกว่าอะไรนะล็อกดาวน์เนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรนะปิดเลยทันทีเลยห้ามออกจากบ้านเลย14วันนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปเรียกร้องอะไรมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลอะไรแต่ลองเรียกร้องวัคซีนให้ฉีดไวๆ <laughs> วัคซีนนี่ไม่ได้นะต้องฉีดไวๆและต้องมีความเข้าใจกันแล้วก็อย่าก่อสร้างความรำคาญสร้างความเดือดร้อนโดยการก่อม็อบก่อประชุมอาจารย์โอก็ไม่เห็นด้วยถือว่าไม่สร้างสรรค์เราเอาพลังของเราเนี่ยมารวมกันสร้างสรรค์รวมกันสร้างสรรค์คนละนิดคนละหน่อยนะครับ สร้างไปช่วยที่นั่นไปช่วยที่นี่เอาแรงไปช่วยที่นั่นเอาแรงไปช่วยที่นี่ รวบรวมของบริจาคกันอะไรเงี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ล่าสุดนะครับก็คือ มูลนิธิแสงสวรรค์นะครับสงเคราะห์นะครับเด็กกำพร้าแสงสวรรค์สงเคราะห์เนี่ยก็อาจารย์เขากระซิบบอกมาว่าอาจารย์ตอนนี้เด็กประจำอยู่ประมาณ 40-50 คนนะครับขาดแคลนไข่ ทั้งไข่เป็ดไข่ไก่อ่ะใครอยากไปบริจาคได้แสงสวรรค์สงเคราะห์ตรงตีนทางขึ้นตีนเขาหลวงปู่เท้าอ่ะนะครับตรงบิ๊กซี2นะลูกนะครับแบบนี้ก็ไปร่วมบริจาคได้ช่วยกันแล้วก็มียอดบริจาคเข้ามาตอนแรกไม่ได้เปิดบริจาคนะแต่แจ้งข่าวให้ทุกท่านฟังแต่หลายๆคนเนี่ยนะครับก็ขอเลขบัญชีอาจารย์โอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์โอเป็นสะพานบุญให้สั่งไข่เป็ดนะครับสั่งไข่เป็ดคุณภาพที่จะเรียกว่าเป็นไข่เป็ดชีวภาพเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ค่อยเลี้ยงอาหารเท่าไหร่อาหารแพงก็จะกินให้เป็ดกินพวกผักบุ้งพวกหญ้านะครับแล้วก็พวกข้าวเปลือกแบบนี้แดงแดงเชียร์ของอาจารย์บางออนแป้นน้อยนะครับอยู่ที่วัดห้วยขานางจังหวัดอุทัยธานีอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีอาจารย์โอซื้อมากินแล้วไข่เป็ดเนี่ยแดงแดงเชียร์นะครับแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วยนะครับแล้วก็สั่งเอาไว้แล้ว20 แผง 20 แผงสั่งไว้เดี๋ยววันศุกร์จะขับรถไปรับไข่นะของอาจารย์บางออนท่านสอนอาจารย์โอแล้วก็ให้อาจารย์โอเนี่ยรักภาษาไทยนะครับตอนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยอาจารย์โอกับอาจารย์บางออนก็จะสนทนากันอยู่2คนนะครับและเราก็เริ่มปลูกฝังกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีเหนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดกอะไรแบบนี้ประมาณนี้เราก็สื่อสารกันก็คือเพื่อนทั้งห้องเนี่ยเขาก็จะเล่นกันอะตามเด็กภาษาเด็กบ้านนอกภาษาเด็กเด็กมัธยมก็จะนู่นนี่นั่นกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะนับถือมากอาจารย์บางออนอาจารย์ประทีปอาจารย์พลดาและอื่นๆอีกมากมายที่เรารู้จักกันนะครับเหลือเวลาอีก5นาทีเรายังมีเมาส์มอยกันอยู่นะครับก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับโควิดตัวร้ายนี่อันตรายมากสวัสดีนะครับถามว่ายอดทะลุถึงล้านไหมอาจารย์โอว่าต้องล้านกว่าแน่นอนเลยนะถ้าตราบใดอากาศยังเป็นแบบนี้อยู่มันชอบนะตอนนี้เขาพัฒนาไปจนถึงที่เรียกว่าสามารถล่องลอยไปจนถึงอากาศในชั่วขณะหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนหวัดไงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอันตรายมากพยายามอย่าออกไปไหนมากมายนะครับแล้วก็ถ้าออกไปต้อง save ตัวเองแล้วก็ร่างกายนี่ต้องเช็คตลอดให้แข็งแรงเข้าไว้ถ้ารู้สึกไม่แข็งแรงถ้าธาตุทั้งสี่ไม่สมดุลไม่ต้องประเมินตัวเองเลยนะพยายามอย่าออกไปอาจารย์โอที่ว่ากล้าออกเพราะอะไร1อาจารย์โอร่างกายแข็งแรง2อาจารย์โอมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง3อาจารย์โอมี มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งนะครับบวกกับความเชื่อทางเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลแล้วก็บอกกับพระรัตนตรัยว่าอย่าให้เราเป็นอะไรเลยอย่าให้เราเป็นอะไรเลยให้เรามีสติปัญญาแล้วก็ช่วยเหลือสังคมนะในเบื้องหลังอ่ะที่พวกเธอยังไม่รู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงเฟซอ่ะอาจารย์โอหรืออาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยอาจารย์โอกิมศรีเนี่ยได้ไปช่วยชุมชนอะไรหลายๆอย่างให้กับแถบท่าทอง เยอะแยะมากมายพอสมควรตามแต่กำลังนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่นิดป้าเล็กพี่นิดอบต.และพี่นิดอบอ้อมนะครับแล้วก็หลายๆคนทางท่าทองที่เมตตาอาจารย์โอ้นะร้านป้าศรีข้าวแกงร้านป้าศรีท่าทองและอื่นอีกนะครับที่ชวนกินข้าวทำอะไรก็ไม่ค่อยเก็บเงินเก็บทองหรอกจนเราต้องยัดแล้วก็ป้าจิ๋มแซบด้วยป้าจิ๋มแซบนะตอนเย็นๆก็ไปกินป้าจิ๋มแซบนะจิ๋มแซบจิ๋มหวานอาหารก็คือจะตัดหวานทุกอย่าง <laughs> จนอาจารย์โอ้ได้บวมปริแล้วหน้ากลมแล้วเนี่ยนะครับรักอาจารย์โอ้อย่าให้กินหวานกินมันมากถ้ารักกันอย่าให้กินหวานกินมันมากไม่ดีนะจ๊ะ <laughs> ว่ากันไปเนาะโอเคขอบคุณนะสวัสดีลูกๆทุกคนเลยอ่ะโอเคนะครับแล้วผ่านตรงนี้ไปแล้วก็ขอเริ่มที่จะทำไมครับเรียนได้เลยก็แล้วกันนะครับโอเคถ้าใครพร้อมแล้วขอหัวใจรัวๆความจริงเหลืออีก5นาทีเราไม่รอ5นาทีแล้วนะครับจะ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะครับอ่ะใครพร้อมเรียนแล้วนะครับกดหัวใจรัวๆเลยจ้า ชา อาจารย์โอชอบเพลงไทยนะขอหัวใจรัวๆสัก 1,000 ดวง ขอหัวใจรัวๆ 1,000 ดวงตายแล้วเธอกดเครื่องค้างเลยใช่ไหมขอบคุณมากลูกๆจ๋าลูกๆทุกคนปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์โอได้เสมอนะครับและพูดคุยซักถามสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีกิตติศักดิ์นะครับโอเคสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีลูกๆทุกคนนะครับทักทายพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับผู้ที่โอนปัจจัยมาคนละ100 200 300นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันสั่งซื้อไข่เป็ดเอาไว้แล้ว20แผง20แผงเดี๋ยวจะไปรับที่จังหวัดอุทัยธานีเพราะอาจารย์โอจะไปเยี่ยมแม่ด้วยแม่ตอนนี้แม่อาจารย์โอข่าวดีมากเลยนะครับอาจารย์โอไปอาบน้ำมนต์ให้ไปทำอะไรให้ต่อมีอะไรให้คุณแม่ดีขึ้นคุณแม่ดีขึ้นนะเวลาป่วยอะเวลาป่วยลมเพลลมพัดอะไรจะเข้าแทรกได้ใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมล่ะแล้วแม่กูพฤติกรรมเปลี่ยนไปไงดวงตาไม่มีแววไม่มีแววตาเป็นประกายแบบเนี้ยแล้วก็เสียงอ่อยๆหลบอาจารย์โอ้กลัวอาจารย์โอ้อย่างนั้นแล้วก็แบบดำๆอ่ะดำๆอ่ะนะครับแล้วก็เลยมีคติความเชื่อนะครับก็เลยจัดการไปอาบน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ให้กินแล้วก็ให้ผูกสายทรงสายสิญจน์เครื่องรางของขลังอะไรปรากฏว่าหายเป็นปกตินะครับหายเป็นปกติค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วนะครับแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันเป็นคติความเชื่อทาง ทางเกี่ยวกับในเรื่องเครื่องรางของขลังนะครับเครื่องรางของขลังเวทมนต์คาถาและไสยศาสตร์อะไรประมาณนี้แต่มันก็มีคุณค่าทางใจไงเหมือนกับลูกไปหาบ่อยอะไรประมาณนี้อาจจะมีหลายปัจจัยด้วยแต่ครูก็บอกให้แม่สวดมนต์นะแล้วตอนหลังก็ปล่อยปลาอีกซื้อปลาเหมาแม่เอาตังมา200 300เดี๋ยวไปซื้อปลาปล่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้ทำบุญทำทานทำกุศลแม่ครูบอกเขาจะถือศีลและอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะจ๊ะอ่ะโอเคผ่านไปแล้วนะครับเหตุบ้านการเมืองกับโควิดนะครับอ่ะหัวข้อต่อมาก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของตัวอย่างการลงภาคสนามจะสังเกตได้ว่าอาจารย์โอสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของมีดนะครับมีดการทำมีดอาคมนะครับทั้งในเรื่องของด้านความเมตตามหานิยมนะครับแล้วก็คงกระพันชาตรีนะครับเราจะสังเกตว่าคุณลุงคนนี้นะครับเขามีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของมีดเขาเป็นลูกศิษย์ของพระเกจิรูปหนึ่งนะทั้งแถบตาคีนะครับทั้งแถบตาคลีนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของวิชาตีมีดอยู่นะครับท่านก็ทำมีดมาแล้วก็จะเจอคำว่ามีดขาวหรือมีดที่เขาดามแข้งดามขาที่คนประสบอุบัติเหตุนะครับเวลาเผาก็จะไม่ไหม้ไฟโลหะนั้นนะครับเขาก็เอาโลหะนั้นนะครับมาตอกทำมีดก็จะได้ทางเมตตามหานิยมค้าขายนะครับเงินทองเข้ากระเป๋าตามคติความเชื่ออีกมีดหนึ่งก็คือจะเป็นทางด้านของเกี่ยวกับในเรื่องของการโครงกระพันชาตรีนะครับอาจารย์โอก็ไปเช่ามาด้วยเดี๋ยวดูนะจ๊ะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะลูกหยิบมีดก่อนนะจ๊ะ มีดของอาจารย์โอเนี่ยนะจ๊ะอ่ะนี่ไงลูกๆจ๋า